และนี่คือเทคนิคหาสินค้ายังไงให้ขายแล้วรวยครับ หลายคนเนี่ยบอกว่าอยากทำธุรกิจแล้วก็หาสินค้านู่นนั่นมาขายได้แป๊บหนึ่งครับ สุดท้ายเนี่ยก็ไปต่อไม่ได้ คำถามคืออะไรครับคำถามคือคุณเลือกสินค้าผิดตั้งแต่แรกหรือเปล่า เพราะคนส่วนใหญ่พอคิดจะทำธุรกิจ จะเริ่มต้นจากสินค้าครับ เฮ้ย ฉันมีอะไรดี เฮ้ย แม่ฉันทำอะไรเก่ง เฮ้ย ฉันมีสูตรอะไรประจำตระกูล เฮ้ย หมู่บ้านฉันทำอะไรเก่ง คือคุณเริ่มจากสินค้า ไม่ได้ฮะ วิธีการถูกต้องคุณต้องเริ่มจากตลาดครับ ว่าตลาดเนี่ยเขาต้องการอะไร อะไรที่ตลาดยังไม่มีคนไปตอบโจทย์ปัญหาอะไรในตลาดที่ยังไม่มีคนไปแก้ครับ ยกตัวอย่างเช่นอะไรฮะ ยกตัวอย่างเช่น Grab ครับ Grab ที่เข้ามาแรกๆเนี่ยเราเข้ามาแบบ Grab Taxi ถูกไหมครับ แท็กซี่เนี่ยปัญหาคืออะไร คนส่วนใหญ่โบกแล้วก็ไม่ว่างไม่ยอมไปบ้าง หรือถ้าคุณอยู่ในหมู่บ้านซึ่งไกลๆกว่าที่แท็กซี่จะเข้ามาเนี่ยน้อยมาก คุณจะเรียกเนี่ยลำบากมาก มีบริการ Grab คุณสามารถกดได้เลยจากแอป Grab มาถึงหรือ Grab Food ถ้าก่อนเกิดโควิด Grab Food เนี่ย บริการอะไรปัญหาอะไรปัญหาคือคุณไม่อยากที่จะไปไกลๆขับรถไปไกลๆเพื่อจะไปกินอาหารไม่มีที่จอดรถ แต่พอมี Grab Food เข้ามาปุ๊บเนี่ยคุณสามารถสั่งได้เลยครับ คุณจะอยู่ตรงไหนของกรุงเทพก็ได้ คุณสามารถสั่งก๋วยเตี๋ยวปลาอร่อยๆจากเยาวราชมาส่งได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องขับรถไปถึงเยาวราช ยิ่งพอมีวิกฤตโควิดที่เขาบอกว่าต้อง social distance ต้องอยู่ห่างกัน ไม่อยากให้คุณที่จะออกไปไหน คุณก็สามารถสั่งอาหารที่คุณอยากกินมาส่งได้ คุณเห็นไหมฮะเขาเริ่มจากปัญหา แล้วเขา สร้างสินค้าหรือบริการเข้ามาแก้ปัญหานั้น หรือแอปพลิเคชัน Zoom แอปพลิเคชัน Zoom คืออะไรครับ คือแอปที่คุณสามารถจะประชุม conference ได้ ประชุมทางไกลได้ สามารถส่งไฟล์งานมีไวท์บอร์ดที่สามารถเขียนอธิบายแล้วทุกคนที่ประชุมออนไลน์กันเห็นหมด นี่มาแก้ปัญหาอะไรครับ มาแก้ปัญหาว่าคุณไม่อยากจะเดินทางมาเจอกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาโควิด หรือว่าต้องการลดต้นทุนการเดินทาง ทุกคนสามารถ work from home หรือ work ที่ไหนก็ได้ในโลก แล้วก็สามารถคุยกันได้นี่คือเริ่มต้นจากปัญหา และคุณทำสินค้าเพื่อแก้ปัญหานั้นครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากที่จะทำสินค้าแล้วขายดีตลอด ผมแนะนำฮะ ให้คุณหาว่าช่องว่างอะไรในตลาดที่ยังไม่มีคนเติม ไม่มีคนเต็ม เป็นปัญหาที่ยังไม่มีคนแก้ แล้วคนอยากแก้มาก คนรู้สึกว่าปัญหานี่มันเป็น น้ำยอกอกมันตำใจเขาตลอด คุณเสนอทางแก้สิครับ ถ้าปัญหานั้นมันเป็นปัญหาที่มีความสำคัญกับเขามากเพียงพอ ถ้าทางแก้คุณเป็นทางแก้ที่เขาชอบ คุณจะกลายเป็นสินค้าขายดีทันทีครับ ถ้าคุณชอบและสนใจสาระแบบนี้ครับ คุณสามารถกดติดตามที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจฮะ ทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ครับ ส่งตรงมาหาคุณทุกวันครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดคุณสามารถแอดแต่ที่ @Bank Supakit ครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่และส่งคลิปตรงมาที่มือถือคุณโดยทันทีครับ